Yo what up สวัสดีครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสบายดีกันไหม วันนี้เรามาโหมโรงกันนะครับผมอุ่นเครื่องเตรียมพบกับ promo Future Star นะครับผมทุกคนที่จะมากันในค่ำคืนนี้นะครับทุกคน มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างที่ให้เราได้ติดตามหรือว่าเรากำลังจะเจออะไรกันบ้างนะครับ bro ทุกคนมา ซึ่งอันนี้ผมอยู่ในทวิตเตอร์ของทางด้านของ Future Leaf นะครับทุกคนหรือว่า AKA Fabrizio Romano แห่งวงการ EAFC นะครับทุกคนซึ่ง โอเค ตัวแรกที่เราเห็นกันเลยนะครับทุกคน เจเรมี่โดกูครับ ปีกจรวดทางเรียบดาวรุ่งชาวเบลเยียมจากแมนซิตี้นะ ซึ่งมี stat นะครับผมออกมาประมาณนี้เขาใช้คำว่าเป็น Official นะครับทุกคน แล้วก็มี playstyle มาถึง2 playstyle นะ ก็คือ playstyle Trickster นะครับผม แล้วก็ Rapid โอ้โห ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นตัว Big Upgrade ของทางเจเรมี่โดกูนะ ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเทียบเท่ากับแจซินโยในทีมผมได้เลยหรือเปล่า แต่ว่าค่า shooting อาจจะยังมีไม่มากพอนะ แต่ว่าค่าพลังความเร็วแล้วก็playstyle ที่มาให้ใน2 playstyle ถือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็น W card W ผู้เล่นที่น่าติดตามเลยนะครับทุกคน มาตัวต่อไปที่มาคาดการดูกันนะครับผมเป็นทางด้านของมากาซ่านะมิดฟิลด์ตัวรับจากทางด้านของโมนาโกจะมาใน Objective หรือว่า SBC นะครับทุกคนซึ่งค่าพลังเนี่ยอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นหรือว่าหวือหวามากนะครับผมต้องมาดูใน Play Style in Game อีกทีนึงว่าจะมี Play Style อะไรหรือจะเป็น The New Meta ตัวใหม่ของปีนี้หรือเปล่านะครับทุกคนมารอลุ้นกันนะครับผมอ่ะอีกคนนึงครับจากบาร์เซโลนาหญิงครับโหดโคตรทีมโหดจากทีมหญิงนะบาร์เซโลนาจากคาริโอปินยานะครับผมมาใน SBC แล้วก็ Objective เหมือนกันนะครับผมทุกคนนะครับผมอ่ะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผมจากบาร์เซโลนานะครับอีกคนนึงนะครับผมเป็นไอคอนนะฮะอังเดรเชฟเชนโกครับมาในร่างของ Dynamic AC มิลานนะครับผมสำหรับอังเดรเชฟเชนโกกองหน้าชาวยูเครนคนนี้เจ้าของบัลลงดอร์หนึ่งสมัยนะฮะจาก stat ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเชฟเชนโกจะดูบางดู physical น้อยไปหน่อยนะครับทุกคนซึ่งเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นการที่น่าจะพอใช้ได้แหละในวินาทีนี้นะครับผมอังเดรเชฟเชนโกนะครับแล้วก็มีอีกทางด้านของเกอร์มานะครับผมเกอร์มานะครับ เกอร์มากับทางด้านของไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเลมูเอลนะจากทีมหญิงนะครับผมอันนี้ก็ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยน่าพิสมัยไม่ค่อยน่าสนใจมากนะครับทุกคน อีกคนนึงครับ อันนี้ที่เรียกว่าเป็นผมว่าเป็นตัวท็อปของ Player SBC ใน promo Future Star นี้เลยนะครับทุกคนสำหรับอเลฮันโดกานาโชนะแฟนๆแมนยูเตรียมตัวมีใครเตรียมตัวเก็บตังค์ซื้อหรือว่าจิตใจจดจ่อ save pack เพื่อเปิดให้ได้ทางด้านของเจ้าหนูน้อยกานาโชคนนี้ไหมนะ นี่อาจจะเป็นทรงๆคล้ายๆกับมูดิตเมื่อปีที่แล้วนะครับทุกคนคือเป็นตัวท็อปของ promo แหละนะฮะซึ่งผมว่าราคาพุ่งปี๊ดแน่นอนทั้ง ค่าความนิยมจากแฟนแมนยูความตื่นตาตื่นใจนะสำหรับอันเดฮันโดกานาโชนะครับทุกคนแล้วก็อีกคนนึงครับเออร์นันเครสโปครับจะมาใน SBC ไม่ใช่สิจะมาใน Icon Future Star เช่นกันนะครับผมอีกคนนึงครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ย เคยได้ลองจับคาร์ลอสในตัวพลัง 90 ซึ่ง สไตล์ของคาร์ลอสจะไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่แต่ว่า ก็มีหลายคนนะที่ชื่นชอบการเล่นของคาร์ลอสในเกมนะครับทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่อัปเกรดเพิ่มมาอีกหนึ่งนะจากตัวเดิมแต่ต้องมารอดูกันนะทุกคนทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะอันนี้นี่คือเป็นการแค่การคาดการณ์ prediction นะครับทุกคน เรื่องราวในเกมอะไรเงี้ยเดี๋ยวคอยติดตามดูคืนนี้อีกทีนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค อีกคนหนึ่งครับมาริโอเปอร์ตีนะให้กับแฟนนอนได้ ลืมตาอ้าปากเชิดหน้าชูใจกันบ้างสำหรับ promo นี้นะเอ็มมานูเอลเปอร์ตีนะครับทุกคน รู้จักโดยรวมผมถือว่า ธรรมดานะสำหรับค่าพลังนะถือว่าธรรมดา pace 79 ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมคิดว่าแบบมันน่าจะช้าไปสักนิดนึงแล้วล่ะครับผมอ่ะ ต่อไปครับเอนโดครับผู้หญิงนะจากทีมไม่มั่นใจเหมือนกัน Angel City นะครับผมทีมชาติญี่ปุ่นนะครับผมก็อาจจะมาเหมือนกันนะครับทุกคนอีกคนหนึ่งครับคาเรนเซดอฟครับสามทหารเสือฮอลแลนด์ยุคใหม่ไม่ใช่สิผมมั่วแล้ว คาเรนเซดอฟนะ กองกลางห้องเครื่องนะครับผมตัวขยันนะครับจาก AC มิลานนะครับผมคาเรนเซดอฟจะมาเหมือนกันนะครับมีใครติดตามหรือว่าชื่น ตั้งตารอบ้างไหมแล้วก็มีทางด้านของ แพ็คที่คาดการณ์ว่าจะมาใหม่นะครับทุกคนสำหรับสาย Store Pack หรือว่าอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาคอยรอดูกันนะครับทุกคนก็อาจจะมี Academy Attacker Pack นะแล้วก็ Academy Defender Pack นะอันนี้เป็นแพ็คของปีที่แล้วนะครับทุกคนก็ถือว่ามาคล้ายๆกันซึ่งผมเองไม่ค่อยเป็นคนที่ตื่นเต้นอะไรกับแพ็คมากนะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้อุดหนุน Store Pack อะไรอยู่แล้วแล้วก็มี Energizer Pack อันนี้น่าจะเป็นแพ็ค30 coin หรือเปล่าไม่มั่นใจนะทุกคนแต่ผมว่าแพ็ค10 coin แพ็ค30 coin น่าจะกลับมาแหละรวมถึง Login แล้วก็ Daily Play 3 ครั้งต่อวันเนี่ยผมว่ามาแน่เลยเพราะมันมาทุก promo ใหญ่นะครับทุกคน EA ในปีนี้ถือว่าค่อนข้างจะ Copy วางนะแล้วก็มี อีโมจิคำใบ้นะครับผมทุกคนนะครับผมทุกคนซึ่งเป็นรูประเบิดแล้วก็รูปทีมชาติบราซิลนะซึ่งอาจจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสแหละผมคิดว่านะ มาขนาดนี้แล้วนะครับทุกคนอีกคนหนึ่งครับ ตัวชูโรงหัวหน้าห้องประจำไอคอนของ Future Star นะคือ R10 นะครับทุกคน R10 ตัวนี้พลัง 95 อัปเกรดมาจากตัว Thunderstruck นะแต่ไม่รู้ว่า Play Style จะมีอะไรยังไงนะครับทุกคน R10 นะครับหลายข่าวลือหลายกระแสค่อนข้างจะพุ่งตรงมาที่เขานะว่าเขาน่าจะมาแน่นะครับทุกคนซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่า ยาวใช้ได้ยาวเหยียดจนถึง Team of the Season แล้วแหละสำหรับ R10 ล่างนี้นะใครเปิดได้ไงก็ขอให้โชคดีผมว่าราคานี่สุดเหยียดแน่นอน10 ล้านบวกๆแน่นอนนะสำหรับ R10 เรียกได้ว่ามา เพื่อเบียดแย่งกับทุกตัวในตัวรุกของทางด้าน Team of the Year แหละ ผมว่า R10 เนี่ย ดูมีภาษีดูมีคุณภาพที่สุดแล้วสำหรับ promo ที่เพิ่งผ่านไปนะสำหรับ Team of the Year ที่ทำพวกเราเจ็บช้ำน้ำใจไปบ้างหรือทำให้พวกเรานั้นสมหวังกันไปบ้างนะครับทุกคนอ่ะ ต่อไปครับเป็นพาโบบาริออสครับผมห้องเครื่องจากทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับทุกคน ต่อมาเป็น หัวหน้าห้องอีกคนนึง แต่ว่าคนนี้ใช้คำว่าเป็นรองหัวหน้าห้องแล้วกัน แต่ว่าเป็นเดอะแบกในแผงหลังเลย เปาโลมาดินี่พลัง 94 วิ่ง 88 บอกกันเลยว่าโลกแตกแน่นอนแล้วก็defense 97 ไปแล้วครับ เรื่องของ AI ทุกคนต่างรู้ดีครับ ในความดีของมาดินี่นะ นี่คือ top กองหลังของเกมตลอดกาลอยู่แล้ว ตัวนี้มาเพื่อเบียดแย่ง มาเพื่อไหล่ต่อไหล่กับเวอร์จิลฟันไดเลยว่าใครจะดีกว่ากันนะสำหรับตัวนี้เปาโลมาดินี่ 94 นะครับทุกคนตำนาน AC มิลานแล้วก็รวมถึงเจ้าหนูน้อยเวนรูนี่ใน Dynamic เอเวอร์ตันนะครับทุกคน ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่อัพค่า pace ขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีค่ายิงที่ใช้ได้รวมถึง dribbling ก็ถือว่าดีขึ้นเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับเวนรูนี่ตัวนี้นะ ผมว่า ใครได้การ์นาโชใครได้รูนี่และเป็นแฟนผีนี่ผมก็เลยว่าฟินแบบโอ้โห แสงออกปากออกหน้า ผมว่าชัวร์ๆเลยครับ อีกคนนึงครับเปโดเนโตครับ จากวูฟแฮมตันแล้วก็ CVG ครับ สมัยใส่เบอร์ 17 นะครับผมเจ้าหนูน้อย CVG นะครับผมไอคอนของลิเวอร์พูลตลอดกาลนะฮะ ก็จะมาในทางด้านของ Future Star Icon เช่นเดียวกันนะครับทุกคน ซึ่งด้วย body type ของ CVG ที่ผมเคยลองจับเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะอืด แล้วก็พลิกตัวช้านะ แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นดาวรุ่งของเขานะ ต้องดูว่า EA จะมีการปรับมาให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ถูกใจแฟนหงหรือเปล่านะครับ ทุกคนก็รอติดตามกันนะครับผม รวมถึงแฟรงค์ไลกาดนะครับทุกคนตัวนี้นะครับแฟรงค์ไลกาด มาเป็นเพื่อนยืนคู่กับคาเลนเซดอฟได้สบายๆนะแฟรงค์ไลกาดไม่ว่าจะมาจากคนละยุคก็ตามมาทุกคน นะครับแฟรงค์ไลกาด หรือว่ามีใครอีกหรือเปล่านะครับผมทุกคนแล้วก็มีโบนิเฟสครับขวัญใจสแคมเพนปาร์ตี้แบ็กนะครับผมอะไรก็ตามแต่นะสำหรับใครที่ทำ แคมเปญแพ็คเปิดได้ promo เก่าโบนิเฟสขวัญใจทุกคนกลับมาแล้วครับผมว่าตัวนี้common แน่นอนนะกองหน้าชาวไนจีเรียจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับแล้วก็ กองหลังอินเตอร์มิลานนะครับผมบิเซกจากเยอรมันนะครับจากอินเตอร์มิลานรวมถึงลอเรนเจมส์นะครับผมจาก เชลซีหญิงนะเพราะว่าตัวนี้ก็ได้ติดทางด้านของ Team of the Week ไปบ้าง ติดทางด้านของ Dynasty แล้วก็ใน promo นี้ก็มีโอกาสจะมาเหมือนกันนะสำหรับลอเรนเจมส์นะครับผม โอเคแล้วก็ฮาวิอิเลียตนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งจากหงแดงนะ หลายๆคนในแฟนหงแดงในช่องแชทผมค่อนข้างจะลุ้นว่าแบบอยากเป็นแบสลี่ไหมอยากได้แบดลี่แบ็คขวาดาวรุ่ง แต่ว่า ยังไม่มีข่าวนะว่าแบดลี่จะติดนะครับทุกคนอีกคนนึงให้ติดตามดูน่าจะเป็นออสการ์บ๊อบของทางแมนซิตี้แต่ว่าแมนซิตี้ติดไปแล้วหนึ่งคนก็อาจจะเป็นเจเรมี่โดกูต้องรอดูว่าจะมีออสการ์บ๊อบมาแถมหรือเปล่านะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นคาดการณ์ว่าจะได้เป็นฮาวิอีเลียตหรือเปล่านะครับทุกคน ต้องมารอลุ้นกันนะครับผม โอเค แล้วก็มีลูเคบ้านะครับผมจาก RB Leipzig นะเซนเตอร์แบ็กพลังความเร็วแล้วก็พลัง defense ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับลูเคบ้า โอเค มีอะไรอีกไหม ก็ผมค่อนข้างอาจจะอยากมาแชร์ประสบการณ์ผมใน Future Star เมื่อภาคที่แล้วแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งที่ผมจำได้นี่คือมันจะมี SBC ให้เราทำแล้วเราจะได้ตัวตัวหนึ่งนะครับผมที่แบบว่าเหมือนเป็นตัว base ของตัว Future Star แล้วกันแล้วให้เราแบบว่าทำ quest โดยการเอาตัวเนี้ย ปีที่แล้วเป็นแอนโทนีกอร์ดอนนะ อาจจะพลัง 86 มั้งตัวแรกตัว base ของมันอะแล้วก็จะให้ไปลงเล่น FUT Champ Final นะครับผมว่าคุณชนะได้กี่ win โดยที่มีกอร์ดอนลง11ตัวจริง คุณก็จะได้กอร์ดอนตัวอัปเกรดขึ้นมา ซึ่งผมว่าปีนี้ไม่รู้จะทำเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า EA จะปล่อยอะไรแบบเดิมหรือเปล่า อย่างเช่นแบบสมมติมันปล่อยมาเป็นสมมตินะ เป็นแบบโดกู 85เราโดกู 85 86 เอามาลงตัวจริง เล่นไปสักชนะ 4 5 4 5 เกม แล้วก็จะได้เป็นโดกูอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งพอจบ FUT Champ จบ Objective ก็จะได้เป็นแบบโดกูตัวท็อปมาใช้กัน ซึ่งมาเราลุ้นกันว่าปีนี้ EA จะเอากลับมาใช้อีกหรือเปล่านะครับทุกคนอ่ะทั้งหมดของคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวไว้รอดูกันในค่ำคืนนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็ใครที่ดองแพ็คไว้หรือไม่ดองก็ขอให้เปิดแพ็คโชคดีแล้วกันนะครับทุกคน see you peace.